เดชะบุญจันสีบุญญาบารมีสีมงคล เกิ่งล้นเป็นผลหนทางส่องจาลันเสิงสางตามทางส่องสวัย เกลือไกลไปทั่วธานีปกกุมกีสีมังมีดีที่พรอันบวรเลื่อนลำนั้นถึงสุขเกษมเลิงเลิงถึงกาลภาวสารทินสถาน เด่นใดสันทาบลาไลต่อหลวงปู่สา บารมีหนุนนำแผ่ปงคำให้ห่มเย็นอันเป็นโพเงินโพคำแผ่สง่างามล้ำราชาทรงขี ดีที่สุขีนานเนินบันดลผลเกินปรารถนาพรชัยสมพระไม่คิดคือขนึงเลวโซ่ใสคลาดแคล้วคำ